รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราสองคน
สวัสดีค่ะ บุ้งค่ะ
โมซี่ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ตอนนี้ กาญจนบุรีค่ะ
คือสถานที่บ้านเกิดของพวกเราสองคนเอง
ถูกต้อง
แล้วก็วันนี้พวกเราก็จะพาคุณผู้ชมมาที่เมืองกาญด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จะต้องนึกถึงสถานที่ที่หนึ่งค่ะ ซึ่งก็คือสะพานข้ามน้ำแควค่ะ
ค่ะ
แควนะคะค่ะก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ
ค่ะ
ตามเลย
ตามเลยค่ะ
I'm just a little bit caught in the middle. Life is a maze and love is a riddle. I don't
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ จังหวัดกาญจนบุรี
ใช่แล้วค่ะ
สะพาน นี้นะคะ
เส้นนี้นะคะ
ก็จะสร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
ใช่ซึ่งสะพานเส้นนี้นะคะถูกสร้างขึ้นโดยเหล่าทหารของญี่ปุ่นนะคะที่มีการเกณฑ์
ทหารญี่ปุ่น
เชลยศึก
มาทำสะพานเส้นนี้เพื่อที่จะไปสู่ประเทศพม่าค่ะ
ทั้ง ใช่ค่ะ ค่ะ
สะพานข้ามแม่น้ำแควสร้างขึ้นเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเหล่ากองทัพทหารญี่ปุ่นได้เกณฑ์เชลยศึกฝ่ายพันธมิตร ได้แก่ ทหารอังกฤษ อเมริกัน ออสเตรเลีย ฮอลันดา และนิวซีแลนด์ มาก่อสร้างทางรถไฟสายยุทธศาสตร์ เพื่อเป็นเส้นทางผ่านไปสู่ประเทศพม่า การสร้างสะพานและทางรถไฟเส้นนี้ เต็มไปด้วยความยากลำบาก ความทารุณของสงคราม และโรคภัย ตลอดจนการขาดแคลนอาหาร ทำให้เชลยศึกจำนวนหลายหมื่นคนต้องเสียชีวิตลง ปัจจุบันเส้นทางรถไฟสายนี้ มีจุดเริ่มต้นที่สถานีหนองปลาดุก จังหวัดราชบุรี ไปจนถึงสถานีน้ำตก อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะแล้ววันนี้นะคะ พวกเราก็ไม่ได้พาคุณผู้ชมมาที่สะพานที่นี่ที่เดียวนะคะ แต่เราจะมีอีกที่หนึ่ง
ค่ะ แต่จะเป็นที่ไหนนั้นนะคะ
ซึ่ง
ต้องติดตามพวกเราค่ะ
ตามมาเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปอีกสถานที่หนึ่งนะคะ แดดร้อนมาก รถหน้าเต็มอ่ะ เขาเลยต้องโดนมานั่งข้างหลัง
น้ำตกไทรโยคน้อย ตั้งอยู่ริมทางหลวงหมายเลข 323 กิโลเมตรที่ 46 อยู่ห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรีเพียง 56 กิโลเมตร สามารถเดินทางไปได้ 3 วิธี โดยรถโดยสารประจำทาง กาญจนบุรีไทรโยค รถไฟ และรถส่วนตัวค่ะ
ค่ะคือบรรยากาศข้างทางระหว่างทางไปน้ำตกไทรโยคน้อยนะคะ เขาต้นไม้ป่าโป่งปั๊มนะคะปั๊มเอสโซ อันนี้คือป่านะคะ ผ่านมาก็คู่จะมีทุ่งนา
ลมยามเย็นพัดทานไหลล่องแสงทองอาราม มองดูความงามธรรมชาติสร้างไว้ ดุจดังเป็นมา
ตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่น้ำตกไทรโยคน้อยอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เป็นอีเลเว่น
เออ ก็เซเว่นไซโย
ใส่โอบุญใส่ ตอนนี้เดี๋ยวขอสวยแป๊บหนึ่งนะคะค่ะและตอนนี้นะคะ เราก็ถึงแล้วน้ำตก
แล้ว
ไทรโยคน้อยไทรโยคน้อย วัดโต
อย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน
ฝนตก เอาไปเลยค่ะ
ดวงตะวันก็พลันสดใส ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม
นี่นะคะน้ำตกชอบมาก
สดชื่นมากเลยอ่ะ
สดชื่น fresh fresh
เฟรช น่าดูมัน
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนข้างบนสวยกว่านี้และข้างบนนี้นะคะ ก็คือที่ทำการอุทยานแห่งชาติไซโยกใหญ่เอ้ยไซโยกนะคะ ก็จะมีหลวงพ่อไซโยกใหญ่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
ประดิษฐาน
ประดิษตั้งประดิษฐานอยู่นะที่นี้นะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล
ใช่
ปกปักรักษาที่นี่ค่ะ
พื้นที่แห่งนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะท่าน
สักนิดหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูหัวจักรรถไฟเก่านะคะตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีประวัติแล้วก็เรื่องราวความเป็นมานะคะ มีเขียนไว้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ
ชั่วนิรันดร์คืนวันที่รอ สุขจริงหนอรอคอยหนักหนา อย่ารอช้าลงมาเล่นน้ำกัน
ประวัติ My dad โอเค
น้ำเป็นเพชรปลาว่ายแข่งกัน
นอกจากนี้บริเวณน้ำตกไทรโยคน้อย
ดวงตะวันก็พลันสดใส ซึ้งใจ
ยังได้มีการนำหัวรถจักรไอน้ำสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
เจ้าส่องแสงงา
มาตั้งไว้เพื่อรำลึกถึงการสร้างทางรถไฟสายมรณะ
ซึ้งใจ เจ้าส่องแสง
ที่สร้างผ่านบริเวณหน้าน้ำตกเข้าสู่ประเทศพม่า
ซึ้งใจเจ้าส่องแสงงาม
ค่ะ เราจะเล่าประวัติคร่าวๆของน้ำตกไทรโยคน้อยแห่งนี้นะคะ ก็คือน้ำตกไทรโยคน้อยนะคะ เดิมจะมีชื่อว่าน้ำตกเขาพังค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไทรโยคค่ะ
สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2431 ค่ะ
ค่ะ โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือว่ารัชกาลที่ 5 นะคะ ได้เสด็จประพาสณบริเวณน้ำตกไทรโยคน้อยแห่งนี้ค่ะ
เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ซึ่งบรรยากาศโดยรวมของที่นี่นะคะ ก็จะ ร่มรื่นค่ะ เพราะว่ามีต้นไม้เยอะนะคะปกคลุมแล้วก็มีน้ำตกทำให้สดชื่นมาก
น้ำตกไทรโยคน้อย เป็นน้ำตกที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีที่มีชื่อเสียงมาช้านาน บริเวณน้ำตกมีสภาพธรรมชาติที่สวยงามร่มรื่น โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนประมาณเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคม จะมีน้ำมากในช่วงนี้
ว้าวว้าวเสียงรถไฟวิ่งไปหรือไทยครืนเครง เรามันคนกันเองไม่ต้องเกรงใจใคร พวกเราเพลินชม
ค่ะและนี่นะคะก็คือบรรยากาศรอบๆของน้ำตกที่นี่เลย
ไพร นั่งรถไฟถึงในไซโยก
สดชื่นมากเย็นชุ่มฉ่ำ
ซึ่งเราก็ได้เปียกกันมา
เปียกหมดเดียว
เล็กน้อย น้ำเย็นมาก
ค่ะที่นี่นะคะก็จะมีน้ำ มากในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมก็คือช่วงนี้ที่เรามาถ่ายทำกันนะคะ
น้ำเยอะมาก
จะเห็นได้ว่าน้ำเนี่ยเยอะมากเป็นช่วงหน้าฝน
เขาเรียกว่าช่วงหน้าหนาว ใช่ค่ะหลังจากที่เราเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินั่นก็คือน้ำตกไทรโยคน้อยไปแล้วนะคะ ท้ายนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะไปซื้อของฝากฝั่งนี้กันค่ะ
ลมยามเย็นพัดทานไหลล่องแสงทองอาราม มองดูความงามธรรมชาติสร้างไว้
ช่วง Thailand Secret
ช่วง Thailand Secret
ค่ะวันนี้นะคะช่วง Thailand Secret ของเรานะคะพวกเราสองคนก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆก่อนการเดินทางมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
ใช่แล้ว
ซึ่งข้อแรกนั้นก็คือควรจะต้องมีการวางแผนก่อนการเดินทางนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากสถานที่ท่องเที่ยวนั้นมีอยู่มากมายค่ะจึงควรต้องคำนวณระยะเวลานะคะเพื่อที่จะได้ใช้วันหยุดให้คุ้มค่าค่ะ
อืม ค่ะส่วนข้อ2นะคะก็ต้องมีการตระเตรียมเสื้อผ้านะคะให้เหมาะกับสภาพภูมิอากาศแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะไปนะคะ ให้ดูว่าช่วงนั้นที่เราจะไปนั้นเป็นหน้าฝนหน้าหนาวหรือว่าหน้าร้อนนะคะค่ะชิลๆ
ใช่
at เมืองกาญจน์
กับพวกเราสองคนก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พักเติมข้าวเหนียวก่อน ขอเติม
พักเติมข้าวเหนียว
โอ้โห นี่นะคะก็คือเบื้องหลังการสำเร็จ แต่งหน้านะคะปากแดงปากส้ม
จะเป็นตลิ่งจริงเดี๋ยวคุณจอมสวย
ซื้อเลยค่ะ
กับ
커피 식기도 전에 원샷 때 리는 선어해. 밤 이 오 면.